เราเริ่มต้น ถ่ายวัตถุดิบก่อนนะครับ ในวันนี้คุณแม่บ้านจะทำ
ต้มหน่อไม้ดองหมูสับ
ต้มหน่อไม้ดองหมูสับ นะครับ อันนี้ก็คือวัตถุเบื้องต้นก่อนนะครับ จากนั้นก็เราก็เอาหน่อไม้ดองที่เราเตรียมไว้นะครับ
หน่อไม้ดอง
ใส่เข้าไป นะครับ แบบนี้
เนื่องจากว่ากลิ่นมันแรงเดี๋ยวเราไปต้มนอกบ้าน
<laughs> หน่อไม้ดองนี่กลิ่นแรงครับ
แต่อร่อยอ่อนมากจากเพื่อนตู้
อร่อยแต่ อ่อนมากจากเพื่อนตู้ชายบาดาลนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกครั้งที่ทำเมนูนี้นะครับ
หมูเนี่ย
จากนั้นเราก็นำเอาหมูสับที่เรารวนทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในหม้อนู้นนะครับ โอเคนี่แหละครับ จริงๆก็ไม่ยากนะ จากนั้นเดี๋ยวต้มเสร็จก็เสร็จเนาะ
ต้มเสร็จแล้วก็ใส่ใบแมงลัก
เติมน้ำสักหน่อยครับ จากนั้นเราก็มาต้มนะครับ โอ้โห หม้อนี้ทนมากเลย จริงๆเป็นหม้อปิกนิกนะที่เรา เอาไว้สำหรับเวลาเราไปเมืองนอกนะครับ แล้วก็เราจะติดหม้อนี้เผื่อไปเสมอๆ แล้วก็เราก็เตรียมใบแมงลัก อันนี้เป็นใบแมงลักออร์แกนิกนะครับ เราเก็บมาจาก บ้านริมน้ำของเราเองนะครับ นี่ครับกำลังเดือดปุดๆเลย สุดท้ายคือหลังจาก
เราชิมรส
ชิมรสแล้วนะครับ
เติมน้ำปลาหน่อย
เติมน้ำนิดนึงเมื่อกี้ โอเค นี่ก็เอาแบบโอเคนะครับ อันนี้จบแล้วเนี่ย